สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง รายได้ที่คุณรับเนี่ยมันเท่ากับคุณค่าที่คุณสร้างครับ ใครในที่นี้บ้างครับที่รู้สึกว่ารายได้ที่เรารับในแต่ละวันหรือแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยกับงานที่เราทำไปนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเต็มที่แต่กลับมีรายได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วนะครับ เงินที่คุณได้จากการทำงานเนี่ยนะครับ มันเท่ากับคุณค่าที่คุณสร้างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้นครับ คุณจงสร้างคุณค่าให้กับงานที่คุณทำและให้คุณค่ากับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากงานที่คุณทำครับ เช่น ถ้าเกิดคุณอยากมีรายได้มากขึ้นครับ คุณอาจจะทำงานหนักขึ้น หรืออาจจะทำงานมากขึ้นครับ ภายในระยะเวลาเท่าเดิมครับ แน่นอนครับ เมื่อหัวหน้าคุณหรือบริษัทเห็นคุณค่าที่คุณสร้างมากขึ้นครับ เขายินดีแน่นอนครับ ที่จะเพิ่มรายได้ให้กับคุณ หรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจครับ ในเวลาเท่ากันเนี่ย คุณสามารถช่วยคนได้มากขึ้น ช่วยลูกค้าได้มากขึ้นครับ ยอดขายก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณค่าที่คุณสร้างขึ้นในชั่วโมงที่คุณทำต่างหาก เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้สูง หรืออยากมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเพิ่มคุณค่าในงานที่คุณทำครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มคุณค่าง่ายๆก็คือคุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองครับ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง ลงทุนในการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาทักษะต่างๆ ที่คุณจำเป็นจะต้องมีครับ เมื่อคุณเก่งขึ้นครับ คุณก็จะสามารถสร้างคุณค่าได้มากขึ้นในงานที่คุณทำในระยะเวลาที่เท่ากันครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเป็นหมอจบใหม่นะครับ ผมก็จะได้รายได้ครับ ระดับหนึ่งครับ แต่ก็จะไม่มากเท่ากับคุณหมอที่เป็นหมอเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หลังจากนั้นครับ ผมก็ได้ไปศึกษาต่อครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางเพิ่มอีก สาม ปีครับ จนหลังจากที่ผมศึกษาเสร็จแล้วนะครับ มันก็ทำให้ผมสามารถสร้างรายได้มากขึ้นครับ จากระยะเวลาทำงานที่เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากจะร่ำรวยหรือมีได้มากขึ้นครับ จงพัฒนาตัวเองครับ ก็จบไปนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อรายได้ที่คุณรับเท่ากับคุณค่าที่คุณสร้าง เพื่อนๆฟังจบแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหมอแจ๊คกี้หน่อย และพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ